ครับวันนี้ hotsia.com เรามาอยู่ที่ doimok ดอกไม้รีสอร์ทนะครับ ที่ดอยแม่สลอง ตรงนี้จะเป็นร้านชาอยู่ด้วย แล้วก็เป็นที่พักด้วยนะครับ รวมทั้งเป็นร้านอาหาร มันโถสูตรดั้งเดิม โอ้ยเห็นผมอยู่ในนั้นด้วย แต่จุดที่เราจะแนะนำก็คือว่า เขาจะมีสวนดอกไม้นะครับ เป็นไม้เมืองหนาว จัดอย่างสวยงามเลยครับตรงนี้ครับ แล้วก็มีศาลาแปดแฉก ให้นั่งชมกัน นี่ครับวิวสวยๆที่ ดอยแม่สลอง doimok ดอกไม้รีสอร์ทนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้MrHotsia ผมกำลังชิมชาอยู่ที่ ดอยแม่สลองนะครับ แล้วร้านที่ผมมานั่งชิมอยู่นี้ก็คือ doimok ดอกไม้รีสอร์ทนะครับ ที่นี่ก็จะเป็นร้านขายชาด้วย แล้วก็เป็น โรงแรมเป็นรีสอร์ท แล้วที่สำคัญด้านเนี้ยด้านหลังผมเนี่ยจะเป็นแบบสวนดอกไม้อย่างใหญ่เลยสวย เดี๋ยวผมจะพาชมวิว ตอนนี้ขอชิมชาก่อนครับ นี่วิธีการชิมชา นะครับ อันนี้เป็นชาอะไรครับ
ชาอูหลงเบอร์12ค่ะ
อู่หลงเบอร์ 12
หวานมากค่ะ อันนี้มันเป็นครึ่งโล
สีไง นี่ขายเท่าไหร่ครับอย่างนี้ ครึ่งโล
400
ครึ่งโล400แพงมากเลย เวลาชิมชาเนี่ยเขาบอกเขาต้องเอามาอิงกับลูกตาด้วยใช่ไหม
อย่างนี้ค่ะต้องเปิดออกแล้วก็ดมดู
เปิดตรงๆเนี่ย
เนี่ยเปิดแล้วก็ดมดูสุขภาพการดื่มชา
หอมนะ
หอมดีค่ะ ชานี่รสหอมมาเลเซียด้วย
เหรอ หอม นี่คือชาอูหลงหมายเลข 12 นะครับ hotsia.com ขอชิม ไม่หอม ไม่ค่อยหวานนี่ชาแบบคล้ายๆเอารสหวานๆบ้างไหม
ถ้าอย่างนั้นต้องเป็นชาสดนะคะ
ชาโสมเหรอ
ถ้าเป็นชาอย่างอื่นชาอูหลงอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นออกเป็นจะขมหน่อยแต่ถ้าเป็นชาสดหวานแล้วก็ชุ่มคอดี เดี๋ยวผมช่วยให้ชิม
อันนี้เมื่อกี้นี่ผมชิมชาอู่หลงเบอร์ 12 ไปแล้วนะครับ ต่อไปผมจะลองชิมชาโสมนะครับ รสชาติก็จะออกหวานฝ่า หวานกว่า
กว่าชุ่มคอ
ชุ่มคอกว่าเลยครับ <laughs> ของพอดีบ้านอยู่บางบ่อครับ เวลาพูดกว่ามันไม่ค่อยชัด มันจะพูดฝ่าอยู่เรื่อย อย่างไม้กวาดอะไม้กวาดน้องพูดไม้กวาด
ไม้กวาด
<laughs> ไม้กวาด
มันก็ อ๋อ
ผมไปพูดเป็นไม้ฝาดอะ
ทำไมอะคะ
แล้วคนแถวแถวบางบ่อสมุทรปราการระยองเอ้ยชลบุรีอย่างเงี้ยเขาจะพูดควบกล้ำไม่ค่อยชัดเอายังได้ยังแล้วรินยังไงฮะ
ชาสองนี่บำรุงสมอง บำรุงสมองบำรุงสายตา
เขาบอกว่าชาโสมบำรุงสมองแล้วก็บำรุงสายตาด้วยนะครับ นี่ผมกำลังจะชิมชาโสมก็ต้องล้างแก้วซะก่อนนะครับ แบบเดิมเลยครับคว่ำลงไป อันนี้ต้องเอามาดมใช่ไหม
ค่ะ ลองดมดู
หอมเหลือเกิน อุ่นๆนี่ด้วยหอม แล้วมีบางคนบอกว่าเวลาดมต้องให้ไอระเหยของชาเข้าไปที่ลูกตา
อ๋ออ่างตาอะไรอย่างเงี้ย
จริงไหมครับ
ก็จริงอยู่ค่ะเป็นตาสว่างขึ้นค่ะ
ตาจะสว่าง ฮะ ตาสว่างเหรอ
แต่ไม่ต้องให้ดมเยอะนะคะ
เหรอ
ใช่
นี่นะครับ อันนี้เป็นชา
ชาสองค่ะ
โสมนะครับ ผมชอบอย่างนี้มากกว่านะ มันออกชุ่มคอหวาน นะครับ MrHotsia ก็ชวนอีกรอบนึง ที่ดอยแม่สลองเนี่ยเขาหนาวทั้งปีใช่ไหม อากาศเย็นทั้งปีไหม หน้าร้อนร้อนไหม
หน้าร้อนก็ร้อนอยู่ค่ะ
เหรอ ก็หน้าฝนขณะที่ผมอยู่ที่เดือนตุลานะครับ มาขึ้นที่นี่ก็อากาศเย็นสบายประมาณสัก 24-25 องศานะครับ ก็เชิญมาชิมชาที่ doimok ดอกไม้รีสอร์ทนะครับ ดอยแม่สลอง เชิญดื่มกระเปยขอบคุณครับ นี่มาดูอีกชาหนึ่งนะครับ คือนั่วมีชาหรือว่าชาข้าวเหนียวนะครับ ชาข้าวหอม อันไหนเป็นชาข้าวหอมครับเนี่ย
ค่ะเดี๋ยวกำลังจะชงนะคะ
ค่ะเดี๋ยวชกมาให้
ไอ้ทาบ่นบ้าปะ
นี่ครับ ตัวนี้ครับ ชาข้าวหอม
นี่ค่ะดมดูนะคะนี่เป็นชา
ให้ดมดูด้วยนะ
ดมดูไหมคะ
หอมครับ นี่เป็นวิธีการชงชาที่ถูกต้องนะครับ ผมอยู่ที่ doimok ดอกไม้รีสอร์ทนะครับดอยแม่สลอง นี่เป็นชาข้าวเหนียวนะครับ หอมครับเมื่อกี้ผมลองดมดูแล้ว กำลังจะ ชงให้ อันนี้คือบรรยากาศภายในร้านนะครับ ร้านนี้ดูใหญ่ดีครับ
รักหิวข้าวกินข้าวของว่า เฉย เป็นแบรนด์นะ
อังจริงก็อย่างนี้ค่ะ สลีสลีอยากอะไรค่ะ
มึงให้กูซื้อหมวกไปง้อแฟนมันจะได้เอาปืนยิงหัวมันฟรี เองไม่ซื้อไปง้อมั่งอะ
ชิมไหมคะพี่คะ
ดึงขึ้นเลยนะคะ หงายขึ้นเพื่อยาวใช้ดมค่ะทดลองกลิ่นนะคะ
น้องคนไหนสวยกว่า
หอมครับ <laughs> นี่แหละครับชา ข้าวเหนียวชาข้าวหอมครับ
ขอชิมบ้างได้ไหม
ค่ะ
รสชาติดีครับ
น่ารักจัง
ไม่ขมเหมือนชาอู่หลง
หมดแล้วค่ะตั้งแต่กว่าไอ้แม่งได้ดึงมาอะไรไหมเดี๋ยวกว่าไอ้
เยี่ยมครับ hotsia.com แนะนำมาชิมชานะครับ